สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องทายาทมังกรหยวนนะครับ ก็มาเจอกันในบทที่ 30 นะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้ว ซูโยเว่ยของเราก็ปะทะกับชีเย่จนพ่ายแพ้ไปเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้โจหยวนก็กำลังจะเผชิญหน้ากับชีเย่เลย เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจาก Dragon Prince Yuan ขยายความตัวละคร เนื้อเรื่อง ระดับพลัง ความสัมพันธ์โดยละเอียด โดยนำบทความมาตีความใหม่ และก็เทียบใหม่ การแสดงภาพ AI เป็นการอ้างอิงตัวละคร ทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
บทที่ 30 ปะทะฉีเย่ เมื่อโจหยวนก้าวขึ้นไปบนเวที ทั่วทั้งสนามก็เดือดพล่านขึ้นมาในทันที สายตาทุกคู่จับจ้องไปที่เวทีนั้น นั่นมันองค์ชายโจหยวนไม่ใช่หรือไง มีข่าวลือว่าเขาไม่สามารถฝึกฝนได้นี่ นั่นมันข่าวเก่าแล้ว องค์ชายโจหยวนน่ะได้เปิดช่องทางของเขาในการสอบศิษย์ใหม่ก็ชนะเลิศมาแล้ว ข้าได้ยินมาว่าเขาไปถึงช่องทางเส้นลมปราณเส้นที่ 5 แล้ว 5 ช่องทางเส้นลมปราณ แล้วเขาจะแข่งกับฉีเย่ได้ยังไงล่ะเนี่ย ขนาดซูโยเว่ยก็ยังแพ้ไปเลย เสียงกระซิบดังขึ้นไปทั่วอากาศ เมื่อพิจารณาจากความแข็งแกร่งภายนอกของเขา ชัดเจนว่าคนส่วนใหญ่รู้สึกว่าชัยชนะอยู่ในลมหายใจของฉีเย่ไปแล้ว เขาเป็นตัวตนที่แข็งแกร่งที่สุดในสำนักศึกษาต้าโจมาโดยตลอดในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา บนแท่นชมวิว ทั้งโจชิงและฉีหยวนยืนขึ้นขณะสายตาอาร้อนแรงพวกเขาจ้องไปที่เวที พวกเขาเข้าใจดีว่าการต่อสู้ระหว่างโจหยวนและฉีเย่จะตัดสินว่าสำนักศึกษาต้าโจจะเป็นของใคร ฉีเย่ยืนเอามือไพล่หลังบนเวที เสื้อผ้าสีขาวของเขาพลิ้วไสวในสายลม ภาพวาดแห่งความสง่างาม ขณะที่ดวงตาเฉยเมยของเขาจ้องมองไปที่โจหยวน องค์ชาย ช่างทำให้ข้าประหลาดใจซะจริง ต้องรู้ว่าเมื่อปีที่แล้วโจหยวนเป็นเพียงองค์ชายที่พิการไม่สามารถฝึกฝนในสายตาของฉีเย่ได้ องค์ชายที่พิการที่ไม่สามารถดึงดูดความสนใจของเขาได้แม้แต่น้อย แต่ภายในช่วงเวลาสั้นๆ เพียงครึ่งปี ดูเหมือนว่าโจหยวนจะมีชื่อเสียงขึ้นอย่างกระทันหัน โดยกระโดดจากสถานะที่ไม่สามารถฝึกฝนได้ ไปสู่การเปิดช่องทางเส้นลมปราณเส้นที่ 5 ในปัจจุบัน ความก้าวหน้าเช่นนี้ทำให้แม้แต่ฉีเย่ก็ยังประหลาดใจ ฉีเย่พยายามทุกวิถีทางเพื่อทำให้โจหยวนพิการ แต่ก็ไม่มีวิธีใดได้ประสบความสำเร็จทำให้เขาหมดความอดทน การทดสอบการจัดอันดับชั้นเรียนในครั้งนี้ ก็จะเป็นโอกาสที่ดีของเขา โจชิงไม่สามารถช่วยอะไรโจหยวนได้ แม้ว่าโจหยวนจะบาดเจ็บจนพิการที่นี่ ใบหน้าของโจหยวนคล้ายกับบ่อน้ำไร้ริ้วคลื่น แต่เจตนาฆ่าก็ยังคงพุ่งพล่านอยู่ในส่วนลึกของดวงตาของเขา การกระทำในอดีตของฉีเย่ส่งผลกระทบต่อโจหยวนเช่นเดียวกัน เขาตั้งใจจะคืนทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉีเย่โยนใส่เขาในระหว่างการสอบจัดอันดับชั้นเรียนในครั้งนี้ ณ บนเวที ประกายไฟแห่งเจตนาสังหารทั้งคู่ปรากฏขึ้นในสายตาของพวกเขาเมื่อประสานกัน ทุกคนในสนามต่างจับตาไปที่เวที ไม่มีใครสนใจการแข่งขันในระหว่างชั้นเรียนอื่นๆอีกต่อไป ทุกคนรู้ดีว่าการแข่งขันระหว่างโจหยวนและฉีเย่จะก่อให้เกิดกระแสลมอันรุนแรงในจักรวรรดิต้าโจ เริ่มได้ ความเงียบบนเวทีถูกทำลายลงอย่างกระทันหันด้วยเสียงตะโกนของผู้ตัดสิน ฉีเย่เป็นคนแรกที่เคลื่อนไหว พลังไหลลงสู่ขาของเขาขณะที่เขากระทืบพื้น ร่างของเขาเปลี่ยนเป็นสีดำอันพร่ามัวขณะพุ่งเข้าหาโจหยวน ตูม เขาชกออกไปอย่างรุนแรง พลังหมัดพุ่งกระจายในอากาศราวกับเสียงระเบิดที่มีความเร็วเหนือแสง หมัดนั้นพุ่งเข้าใส่ดวงตาโจหยวนอย่างรวดเร็ว ในขณะที่เท้าของเขาเอียงไปมุมหนึ่ง ก็ทำให้ร่างของโจหยวนพร่ามัวไปชั่วขณะ หมัดที่เข้ามากระทบเพียงอากาศอันว่างเปล่าทำให้แววตาของฉีเย่นั้นเปลี่ยนไป แต่เขาก็รู้ดีถึงศาสตร์หยวนอันน่าอัศจรรย์ของโจหยวนมานานแล้วทำให้ร่างกายของเขาพร่ามัว และเขาสามารถหลบเลี่ยงการโจมตีมากมายได้ หมัดของฉีเย่เปลี่ยนเป็นฝ่ามือในทันที พลังหยวนพุ่งออกมาเหมือนกับใบมีดฉีกผ่านอากาศ ทันใดนั้นนิ้วทั้งห้าของโจหยวนก็กำแน่นเป็นกำปั้น ขณะที่หมัดอันทรงพลังที่คล้ายคลึงกัน เข้าปะทะกับใบมีดบนฝ่ามือที่กำลังฟันเข้ามาที่ลำคอของเขา ตึม หมัดกระทบกับฝ่ามือในอากาศ อากาศระเบิดออกคลื่นที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าพุ่งออกไป พัดฝุ่นผงที่อยู่บนพื้นเวทีฟุ้งกระจาย ปัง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  ในช่วงเวลาต่อมาโจหยวนและฉีเย่ปล่อยการโจมตีกันชุดใหญ่ออกมาพร้อมกัน หมัดทั้งสองข้างดูเหมือนจะตามติดด้วยภาพติดตา พุ่งเข้าใส่คู่ต่อสู้อย่างรุนแรงราวกับพายุ ในช่วงเวลาสั้นๆเพียงแค่10 ลมหายใจ ทั้งสองปะทะกันมากกว่า10 ครั้งทำให้ผู้เฝ้าดูอยู่นั้นรู้สึกเวียนหัวในทันที ตึง หลังจากการปะทะกันอีกครั้ง ร่างโจหยวนและฉีเย่ก็ก้าวถอยหลัง เท้าของพวกเขาถลายไปกับพื้นกว่า10 จั้งก่อนจะหยุดลง สายตาของผู้คนที่เฝ้าดูจำนวนมากยังคงแสดงความประหลาดใจ พวกเขาพบว่าโจหยวนผู้ที่เปิดช่องทางเส้นลมปราณเพียง5 เส้น ไม่ได้ตกอยู่ในสถานะเสียเปรียบมากนัก ในการปะทะกันอย่างรุนแรงด้วยพลังกายนี้ เดิมทีพวกเขาเชื่อว่าโจหยวนจะถูกฉีเย่อัดจนการประลองจบลงอย่างรวดเร็ว โจหยวนนวดไปที่กำปั้นของเขาและกล่าวว่า 7ช่องทางช่างน่าเกรงขามจริงๆยากกว่าสัตว์อสูรในป่ามากเลย โจหยวนได้ฆ่าสัตว์อสูรที่เทียบเท่ากับผู้เชี่ยวชาญในสภาวะ7ช่องทางเส้นลมปราณของมนุษย์ไปแล้วแต่ก็ไม่มีสัตว์ตัวไหนแข็งแกร่งเท่ากับฉีเย่ฉีเย่มีแววตาหม่นหมองลงเล็กน้อยแม้เขาจะรู้มานานแล้วว่าร่างกายของโจหยวนแข็งแกร่งผิดปกติแต่เขาเพิ่งได้สัมผัสมันด้วยตนเองจึงได้ตระหนักอย่างแท้จริงว่ามันทรงพลังมากเพียงใด ต้องรู้ว่าฉีเย่มีพละกำลังถึง7ช่องทางเส้นลมปราณและคุณภาพทางร่างกายของเขาก็เพิ่มขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่าแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรโจหยวนที่มีเพียง5ช่องทางเส้นลมปราณได้ข้อเท็จจริงนี้ทำให้เขาค่อนข้างหงุดหงิดใจเลยทีเดียว สภาวะช่องทางลมปราณ7เส้นทาง เปิดออกหลังจากฉีเย่ตะโกนออกมาพลังหยวนฟ้าดินก็พุ่งออกมาขณะไหลเข้าไปในร่างกายของเขาแสงปรากฏขึ้นบนพื้นผิวร่างกายในทันทีพร้อมกับรัศมีอันน่าประหลาดระเบิดออกมา เปรี้ยพื้นหินใต้ฝ่าเท้าฉีเย่แตกกระจายอย่างช้าๆเป็นสิ่งที่บ่งชี้ว่าพลังจำนวนมากมารวมตัวกันอยู่ในร่างของฉีเย่แล้วดวงตาฉีเย่หลีลงเล็กน้อยขณะที่ท่าทางของเขาดูจริงจังมากขึ้นตามคำกล่าวที่ว่าสิงโตควรใช้พลังทั้งหมดเพื่อจับกระต่ายก็ไม่ต้องพูดถึงว่าโจหยวนนั้นไม่ใช่กระต่ายเลย สภาวะช่องทางลมปราณ5เส้นทางเปิดออก พลังหยวนฟ้าดินพุ่งเข้าสู่ร่างกายโจหยวนขณะที่ไหลเวียนเข้าสู่แขนขาของเขา ปุ๊บ ร่างของฉีเย่เคลื่อนไหวความเร็วของเขาเร็วขึ้นหลายเท่าในตอนนี้หลังจากที่เขาเปิดช่องทาง7ช่องในพริบตาเขาปรากฏตัวอยู่ด้านหลังโจหยวนแล้ว หมัดอาชาอัศนีบาตซุ่ม ชีเย่ไม่เก็บพลังอีกต่อไปสายตาเย็นชาขณะที่ศาสตร์หยวนระดับดำทมิฬถูกปลดปล่อยออกมาอากาศระเบิดในทันทีขณะที่รอยร้าวค่อยๆขยายขึ้นใต้เท้าเขาเป็นภาพที่น่าหวาดหวั่นยิ่งนัก หมัดนี้แข็งแกร่งยิ่งกว่าหมัดที่ใช้กับซูโยเว่ยในก่อนหน้านี้ หัตถ์ศิลามังกรทลายภูผามือของโจหยวนฟาดออกไปในแนวนอน มันหนักอย่างหาที่ใดเปรียบไม่ได้ราวกับว่าเขากำลังแบกภูเขาพลังที่เหนือกว่ากระแทกเข้ากับหมัดที่เข้ามาจากทางด้านหลังตึม คลื่นกระแทกพุ่งออกมาจากใต้ฝ่าเท้าของทั้งสองคนทำลายพื้นดินด้านล่างจนแหลกละเอียดป้องกันได้งั้นหรือ ถ้างั้นลองใหม่อีกทีซิความดุร้ายฉายผ่านดวงตาฉีเย่ขณะที่เขาโจนทะยานราวกับเสือหมัดขาศอกแต่ละอย่างได้กลายเป็นอาวุธสังหารระเบิดอากาศจนแตกกระจายในขณะที่ฝนพายุหมัดโปรยลงมาในจุดสำคัญของโจหยวนอย่างบ้าคลั่งฉีเย่ได้ระเบิดพลังจนเขาถึงขีดจำกัดแล้วเขาจำเป็นจะต้องเหนือกว่าและทำลายความมั่นใจของโจหยวนเห็นการโจมตีที่ดุเดือดเช่นนี้ทำให้หนังศีรษะของผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วนนั้นชาหนึบ การแสดงออกของโจหยวนเปลี่ยนไปเล็กน้อย ตอบสนองต่อการโจมตีอันบ้าคลั่งของฉีเย่ดูเหมือนว่ามุมมองทั้งหมดของเขาเต็มไปด้วยการโจมตีของคู่ต่อสู้ แม้การใช้ท่าก้าวย่างมังกรก็ไม่สามารถหลบเลี่ยงได้ทั้งหมด แม้ว่าโจหยวนจะตกใจแต่เขาก็ไม่ได้ตื่นตระหนก จิตวิญญาณของเขาสั่นไหวในระหว่างคิ้ว ขณะที่ประสาทสัมผัสของเขาขยายออกทำให้การโจมตีในวิสัยทัศน์ของเขาเปลี่ยนไปในทันที ด้วยประสาทสัมผัสทางจิตวิญญาณ เส้นทางการโจมตีในแต่ละครั้งของฉีเย่ก็ชัดเจนมากขึ้นในดวงตาของโจหยวน พลังหยวนหมุนตัวอย่างรวดเร็วบนกำปั้นและขาของโจหยวน การตอบโต้ของเขาไม่ได้วุ่นวายเท่ากับฉีเย่และดูเชื่องช้ากว่ามาก แต่การโจมตีที่ดูเหมือนช้าเหล่านี้ กลับสามารถโจมตีจุดอ่อนที่สำคัญที่สุดของการโจมตีของฉีเย่ได้ เพียงแค่แตะเบาๆ ก็ขจัดพลังอันรุนแรงทั้งหมดของฉีเย่ได้แล้ว การแสดงออกของฉีเย่เริ่มน่าเกลียดมากขึ้นเรื่อยๆ เขาสัมผัสได้ว่าการโจมตีอันดุร้ายของเขาไม่สามารถทำลายการป้องกันของโจหยวนได้ การโจมตีที่ดูเหมือนเชื่องช้าของโจหยวนนั้น กลับสามารถกระจายพลังงานของเขาได้อย่างง่ายดายและแม่นยำ ตึม โจหยวนออกหมัดไปอีกครั้ง เข้าไปที่ศอกของฉีเย่ พลังอันทรงพลังกระชากแขนของฉีเย่จนร่างของเขาหยุดนิ่งไปชั่วขณะ ตาต่อตา ฟันต่อฟัน รับสิ่งนี้ไปกินซะ ดวงตาของโจหยวนเป็นประกายเมื่อจู่ๆหมัดของเขาเปลี่ยนเป็นฝ่ามือ พลังหยวนในร่างกายของเขาพุ่งทะยานออกไป ไหลไปตามช่องทางเส้นลมปราณก่อนจะไหลเข้าสู่ฝ่ามือ ส่งผลให้บรรยากาศโดยรอบสั่นสะเทือน รัศมีอันน่าอัศจรรย์แผ่ซ่านออกมาจากร่างของโจหยวน หัตถ์ศิลามังกรขั้นที่สอง หัตถ์แยกพิภพ ตึมฝ่ามือของโจหยวนเหวี่ยงออกไปในแนวนอน พร้อมกับเสียงตะโกน แสงพลังหยวนที่พรางพราวปรากฏขึ้นที่กลางฝ่ามือ แม้กระทั่งอากาศก็ยังเดือดพล่าน การโจมตีในครั้งนี้พุ่งเป้าไปที่ฉีเย่โดยตรง การแสดงออกของฉีเย่เปลี่ยนไปในขณะนี้ เห็นได้ชัดว่าเขาสัมผัสได้ถึงพลังที่น่ากลัวและตกตะลึงภายในการโจมตีของโจหยวน ฉีเย่ยกมือไขว้กันต่อหน้าเขาในทันที ขณะที่แสงพลังหยวนไหลลงมาที่แขนของเขา ศาสตร์หยวนระดับสูง แขนโลหะ ติ้ง โจหยวนไม่ได้สนใจ หมัดอันดุร้ายและไร้เทียมทานของเขา พุ่งเข้าใส่แขนของฉีเย่ เสียงดังสนั่นเกิดขึ้นเมื่อพลังมหาศาลปะทุออกมา ตึง แขนของฉีเย่สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง เนื่องจากการกระแทกอันหนักหน่วง เท้าของเขาทิ้งรอยลึกยาวบนพื้นเวที ในขณะที่เขาถอยกลับไปอย่างน่าอนาจใจ ในแต่ละก้าวที่ฉีเย่ถอยหลัง ก็เกิดคลื่นอันรุนแรงตามมา ในที่สุดฉีเย่ก็สามารถทำให้ร่างกายของเขาหยุดลงได้ ขณะที่เขาฟังเสียงจากฝูงชน ใบหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างรุนแรง ความโกรธเกรี้ยวฉายชัดในดวงตาของเขาขณะจ้องมองไปที่โจหยวน เสียงตะโกนที่เต็มไปด้วยเจตนาสังหารดังขึ้นจากซอกฟันของเขา โจหยวน เจ้ากำลังถามหาความตาย เสียงคำรามแห่งความโกรธดังขึ้นจากปากของฉีเย่ขณะที่จิตสังหารอันเย็นเยือกระเบิดออกมาจากร่างกายของเขาเส้นเลือดเกิดขึ้นในดวงตาทำให้ดูชั่วร้ายเป็นอย่างมาก เดิมทีเขาเชื่อว่าการต่อสู้ในครั้งนี้จะง่ายสำหรับเขาเพราะพลังทั้ง7ช่องทางเขาเพียงพอที่จะบดขยี้ศิษย์ในสำนักศึกษาคนใดก็ตามแต่ใครจะคาดคิดว่าเขาไม่เพียงแต่จะไม่สามารถได้รับชัยชนะเหนือโจหยวนผู้ที่มีเพียง5ช่องทางเส้นลมปราณเท่านั้นแต่ยังถูกกดดันให้มาไกลถึงเพียงนี้ สำหรับฉีเย่ผลลัพธ์นี้เปรียบเสมือนการสูญเสียศักดิ์ศรีเป็นอย่างมาก ใครกันแน่ที่กำลังถามหาความตายโจหยวนกล่าวอย่างสงบแววตาของเขาเต็มไปด้วยความอาฆาตดวงตาแดงก่ำของฉีเย่จ้องไปที่โจหยวนชั่วขณะเวลาสั้นๆต่อมาท่าทางบิดเบี้ยวบนใบหน้าของเขาก็ค่อยๆหายไปถูกแทนที่ด้วยความสงบในน้ำเสียงของเขาก็เริ่มน่ากลัวมากขึ้นเรื่อยๆและกล่าวว่า โจหยวน ข้าต้องยอมรับว่าไม่คิดว่าเจ้าจะมาไกลได้ถึงเพียงนี้ เกินความคาดหมายของข้าไปมาก แต่เชื่อหรือไม่ว่า นี่ยังคงไม่เพียงพอที่จะเอาชนะข้าได้ เมื่อเห็นท่าทางน่ากลัวของฉีเย่ดวงตาโจหยวนก็หลีลงขณะที่ท่าทางของเขาดูจริงจังมากขึ้นเขารู้ดีว่าฉีเย่ได้เตรียมการบางอย่างสำหรับการสอบจัดอันดับชั้นเรียนนี้ไว้อย่างแน่นอน ฉีเย่สูดลมหายใจลึกขณะที่แววตาของเขาเต็มไปด้วยความโหดร้ายทันใดนั้นร่างกายของเขาก็สั่นสะท้านอย่างรุนแรงพร้อมเสียงคำรามที่ดังก้อง ศาสตร์หยวนทำลายช่องทาง ทุกคนทำได้เพียงเฝ้าดูขณะที่จู่ๆพลังหยวนฟ้าดินก็พุ่งออกมาจากบริเวณโดยรอบไหลเข้าสู่ร่างกายของฉีเย่ทุกคนสัมผัสได้อย่างรวดเร็วว่าพลังงานของฉีเย่เพิ่มมากขึ้นในที่สุดการแสดงออกของโจหยวนก็เปลี่ยนไปในขณะที่เขากล่าวอย่างช้าๆการที่เจ้าคิดว่าเจ้าใช้ศาสตร์หยวนทำลายช่องทางนั้น มันคุ้มค่าจริงๆงั้นเหรอศาสตร์หยวนทำลายช่องทางคือศาสตร์หยวนประเภทหนึ่งที่สามารถบังคับให้ทะลวงช่องทางเส้นลมปราณได้อีกช่องหนึ่งชั่วคราวเนื่องจากฉีเย่เป็นผู้เปิดสภาวะช่องทางเส้นลมปราณมาแล้ว7ช่องทางทำให้เขาเข้าถึงสภาวะเส้นทางช่องลมปราณเส้นที่8แต่ศาสตร์หยวนดังกล่าวจะส่งผลเสียต่อร่างกายและทำให้ระยะเวลาในการทะลวงช่องทางเส้นลมปราณเส้นที่8แท้จริงจะใช้เวลานานขึ้นเป็นอย่างมากแสงพลังหยวนหมุนวนไปรอบๆร่างกายของฉีเย่ในขณะที่เสื้อผ้าของเขาพลิ้วไหวนิ้วทั้ง5ของเขากำแน่นส่งเสียงแตกเปรี้ยดังออกมาขณะที่เขาสัมผัสได้ถึงพลังอันล้นหลามในร่างกายของเขา เพื่อประโยชน์ที่จะได้รับ ราคาเล็กน้อยแค่นี้ไม่มีค่าอะไรเลยน้ำเสียงของฉีเย่แสดงความเฉยเมยขณะที่เขาพูดต่อ ยิ่งไปกว่านั้น ฉีอ๋องได้เตรียมสมบัติลับไว้เพื่อช่วยข้าฟื้นตัวได้เร็วยิ่งขึ้นแล้ว แต่ก่อนหน้านั้น ข้ารู้สึกว่าเจ้ามีราคาที่ต้องจ่ายปัง ร่างของเขาพุ่งไปด้านหน้าในทันทีที่คำพูดสุดท้ายหลุดออกจากปาก เร็วอะไรอย่างนี้ โจหยวนตกใจเล็กน้อย ความแข็งแกร่งของฉีเย่เพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่งระดับหลังจากที่เขาเปิดช่องทางเส้นลมปราณเส้นที่ 8 ก้าวย่างมังกร โจหยวนไม่เสียเวลาขณะที่ร่างของเขาขยับออกไปในมุมที่เอียง ตูม หมัดที่ล้อมรอบไปด้วยแสงพลังหยวน หมุนวนพุ่งเข้าหาอย่างโหดร้ายจากทางด้านหลัง ผ่านหน้าอกของโจหยวนไป แต่อย่างไรก็ตามในช่วงเวลาในการโจมตีที่พลาดไป หมัดของฉีเย่ก็เปลี่ยนเป็นฝ่ามือและตบลงไป พลังหยวนระเบิดอากาศออกจากกัน พลังอันทรงพลังทำให้อากาศแตกกระจาย กระทบที่หน้าอกของโจหยวน ตุม ครืดร่างของโจหยวนถอยกลับอย่างรวดเร็วขณะที่เขารู้สึกถึงความเจ็บปวดบนหน้าอกของเขา แม้ว่าเขาจะโดนแค่ถากๆจากแรงระเบิดของอากาศเพียงเท่านั้น แต่มันก็เพียงพอที่จะสร้างความเสียหาย เป็นที่ชัดเจนว่าฉีเย่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นหลังจากที่บังคับเปิดช่องทางเส้นลมปราณเส้นที่ 8 มาดูกันซิว่าเจ้าจะหลบได้นานสักแค่ไหน แสงเย็นฉายชัดออกมาในดวงตาของฉีเย่ขณะที่ร่างของเขาพุ่งออกมาอีกครั้ง การโจมตีอย่างรวดเร็วหลายละลอกโอบล้อมโจหยวนเอาไว้ เพื่อตอบโต้ฉีเย่ที่น่าเกรงขามในตอนนี้ โจหยวนจึงทำได้เพียงถอย ถอยและถอยเท่านั้น โจหยวนตกสถานะเสียเปรียบในทันที ในสนามประลองได้ยินเสียงตะโกนนับไม่ถ้วนเนื่องจากสถานการณ์เปลี่ยนแปลงกระทันหัน ใครๆก็บอกได้ว่าฉีเย่ได้ครองเกมอย่างสมบูรณ์แบบ หากโจหยวนไม่มีไพ่ตายซ่อนเอาไว้ การแข่งขันนี้ก็จะอยู่ภายใต้การควบคุมของฉีเย่แล้ว ทางด้านในชั้นเรียนระดับหนึ่ง ใบหน้าของศิษย์ทุกคนเต็มไปด้วยความเคร่งขรึมและความเป็นกังวล มือของสูหยัวเว่ยกำแน่น ขณะที่ใบหน้าสวยงามของนางดูวิตกกังวล ฉีเย่ในปัจจุบันนั้นทรงพลังเกินไปจริงๆ บนแท่นสูง ท่าทีของโจชิงก็ดูเคร่งขรึมขึ้นเช่นกัน ในทางตรงกันข้าม รอยยิ้มแห่งความพึงพอใจปรากฏบนใบหน้าของฉีหยวนแทน คลืนร่างสองร่างยังคงไล่ตามกันอย่างต่อเนื่องบนเวที การโจมตีของฉีเย่นั้นไม่หยุดยั้งคลื่นแล้วคลื่นเล่าของความอันตรายบังคับให้โจหยวนต้องหลบหลีกอย่างต่อเนื่อง แต่แล้วภายใต้แรงกดดันของฉีเย่พื้นที่ที่โจหยวนต้องหลบเลี่ยงก็แคบลงขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงจุดหนึ่งเมื่อเท้าของเขาไปถึงขอบเวที ในตอนนั้นเองใบหน้าของฉีเย่ก็เต็มไปด้วยรอยยิ้ม สายลมหมัดพัดลงมาอย่างกระทันหันทำให้เกิดรอยแตกขึ้นบนพื้นดินเบื้องล่าง การฟาดฝ่ามือในครั้งนี้ เพียงพอที่จะกวาดให้โจหยวนออกจากเวทีและตัดสินผู้ชนะ ถึงเวลาแล้วที่เจ้าต้องออกจากเวที เจ้าเชื่อจริงๆหรือว่าจะสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ เสียงหัวเราะอันชั่วร้ายของฉีเย่ดังขึ้นในขณะนี้ ลมฝ่ามือพัดไปที่ใบหน้าของโจหยวนขณะที่เขาเงยหน้าขึ้นอย่างกระทันหัน ในม่านตาไม่มีร่องรอยของความตื่นตระหนกแม้แต่น้อย มีเพียงรอยยิ้มอันเย็นชาที่ชวนขนลุกเท่านั้น ข้าเคยบอกเจ้าไปแล้วไง ข้าจะปล่อยให้เจ้ามีความสุขไปก่อน ตูม จู่ๆก็มีเสียงประหลาดดังออกมาจากร่างของโจหยวนขณะที่พลังหยวนฟ้าดินที่อยู่โดยรอบไหลเข้ามาหาเขาส่งผลให้พลังหยวนพุ่งสูงขึ้นการเปลี่ยนแปลงของโจหยวนดึงดูดความสนใจของผู้คนนับไม่ถ้วนขณะที่เสียงตะโกนเต็มไปด้วยความไม่อยากจะเชื่อดังขึ้นเรื่อยๆนั่นมันองค์ชายโจหยวนกำลังจะปลดสภาวะช่องทางเส้นลมปราณเส้นที่6เหรอ เขาใช้ศาสตร์หยวนทำลายช่องทางด้วยหรือไง นั่นมันไม่ใช่ศาสตร์หยวนทำลายช่องทางพลังหยวนในร่างขององค์ชายโจหยวนยังคงแข็งแกร่งเช่นเดิมและไม่มีสัญญาณของความไม่เป็นระเบียบเลย ถ้ามันเป็นอย่างนั้น องค์ชายโจหยวนก็ทะลวงช่องทางเส้นลมปราณเส้นที่6ของเขามานานแล้วแต่เขาปกปิดพลังที่แท้จริงของเขาอยู่สิ ช่างเจ้าเล่ห์จริงๆเขาจงใจทำตัวเองให้อ่อนแอเพื่อให้ฉีเย่รู้สึกว่าชัยชนะอยู่ในกำมือทำให้ฉีเย่เกิดความประมาท เสียงนับไม่ถ้วนกระจายออกไปทุกคนตกตะลึงกับพลังที่ระเบิดขึ้นอย่างกระทันหันของโจหยวนดวงตาของฉีเย่ก็หดตัวลงเช่นกันตอนแรกเขาเชื่อว่าเขาบังคับให้โจหยวนไปจนสุดทางแล้วใครจะไปคาดคิดว่าจู่ๆโจหยวนจะเผยเขี้ยวเล็บออกมาในเสี้ยววินาทีต่อมาเจ้าเชื่อจริงๆเหรอว่าข้าเพิ่งทะลวงช่องทางเส้นลมปราณเส้นที่5ได้หลังจากฝึกฝนในเทือกเขาป่าแห่งความมืดมา2 เดือนนะโจหยวนหัวเราะอย่างเยือกเย็นเขาใช้เวลาทั้งวันทั้งคืนในการต่อสู้กับสัตว์อสูรหยวนในเทือกเขาป่าแห่งความมืดนอกจากนี้เขายังให้เยาเยาช่วยวาดอักขระเปิดช่องทางอสูรร้าย36ชนิดอาจกล่าวได้ว่าเขาต้องทนทุกข์ทรมานมามากขนาดไหนดังนั้นจึงเป็นเรื่องธรรมดาที่เขาจะทะลวงช่องทางเส้นลมปราณเส้นที่6ได้ใน5 วันก่อนจะออกจากภูเขา เขานั้นได้ปกปิดความจริงในข้อนี้มาโดยตลอดและแสดงให้เห็นแค่ความแข็งแกร่งของสภาวะเส้นทางลมปราณเส้นที่5ของเขาเท่านั้น หัตถ์ศิลามังกร แยกพิภพ การโต้กลับของโจหยวนนั้นรวดเร็วมากฝ่ามือของเขาฟาดออกไปในแนวนอนพลังหยวนฟ้าดินพุ่งทะยานไปพร้อมกับอากาศที่ระเบิดออกมาอย่างต่อเนื่องการโต้กลับของโจหยวนทำให้ร่างกายของฉีเย่สั่นไหวเขารู้สึกได้ถึงอันตรายเขาไม่มีเวลามาคิดทำได้เพียง เพิ่มพลังหยวนออกมาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะกระทำได้ หมัดอาชาอัศนีบาตด้วยความรีบร้อนของเขาฉีเย่จึงปล่อยหมัดกระแทกเข้าที่ฝ่ามือของโจหยวนในเสี้ยววินาทีต่อมาปัง เสียงที่อู้อี้ดังขึ้นพื้นดินใต้ฝ่าเท้าทั้งคู่แตกกระจายขึ้นไปในอากาศเมื่อเศษชิ้นส่วนของหินกระเพื่อมขึ้นไปในอากาศทุกคนเห็นร่างของฉีเย่กระตุกถลายไปทางด้านหลังเมื่อเขาหยุดลงเสียงครางก็ดังขึ้นพร้อมกับเลือดไหลออกมาจากมุมปากของเขา อัก ในทางตรงกันข้ามโจหยวนถูกผลักกลับไปเพียงครึ่งก้าวเท่านั้น เฮ้ ทั้งสนามระเบิดเสียงขึ้นอีกครั้งขณะที่ผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วนส่งเสียงดังกระหึ่มกลยุทธ์ของโจหยวนในการแสดงทำให้คู่ต่อสู้ประมาทได้ผลดีอย่างไม่ต้องสงสัย เป็นการต่อสู้ที่เฉียบแหลม และไหวพริบดีจริงๆ บุคคลที่มีไหวพริบเฉียบคมหลายคนพยักหน้า แม้ว่าฉีเย่อาจจะเป็นผู้แข็งแกร่งในด้านพลัง แต่เขากลับขาดประสาทสัมผัสในการต่อสู้เมื่อเทียบกับโจหยวน นอกจากนี้การโจมตีอันดุเดือดของโจหยวนนั้น เหมือนกับการโจมตีของผู้ฝึกยุทธที่มีประสบการณ์จริง การระเบิดพลังในแต่ละครั้งมีประสิทธิภาพมากอย่างยิ่ง บนเวทีฉีเย่เช็ดเลือดออกจากที่มุมปากอย่างช้าๆ ขณะที่ใบหน้าของเขากระตุก เขาหายใจเข้าลึกระงับความโกรธในใจที่กำลังครอบงำความมีเหตุผลของเขาเอาไว้ ฉีเย่กล่าวอย่างเย็นชา ข้าไม่คิดเลยว่าเจ้าจะเปิดช่องทางเส้นลมปราณเส้นที่6แล้ว โจหยวนตอบด้วยรอยยิ้มจางๆ ข้าก็ต้องเก็บไพ่ไว้ในแขนเสื้อของข้าบ้างใช่ไหมล่ะ หากเขาใช้ไพ่เด็ดทั้งหมดตั้งแต่แรก เขาคงไม่สามารถโจมตีฉีเย่ที่ไม่ทันตั้งตัวแบบนี้ได้ ตอนนี้ฉีเย่ได้รับบาดเจ็บเนื่องจากความประมาทของเขาเอง ดวงตาคู่หนึ่งเย็นชาและมืดมนจ้องไปที่โจหยวน ขณะที่ฉีเย่กล่าวอย่างช้าๆ แน่นอน ท่านได้สั่งสอนบทเรียนอันล้ำค่าให้แก่ข้าแล้ว เขาหลับตาและพยักหน้าขณะพูดต่อด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการขอบคุณ ข้าจะใช้พลังอันยิ่งใหญ่ที่สุดของข้า เพื่อเอาชนะและฉีกไพ่ทุกใบที่เจ้ามี และจะให้เจ้าริมรสความสิ้นหวังอย่างแท้จริง เมื่อเสียงของเขาค่อยๆเงียบลง ฉีเย่ก็ยกมือขึ้นอย่างช้าๆทำให้ทุกคนมองเห็นแสงสีเขียวจางๆปรากฏบนมือ แสงนั้นผันผวนไปมาอย่างไม่แน่นอน ขณะที่มันส่งเสียงรัศมีอันแหลมคมออกมา แม้แต่อากาศเองก็ถูกฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยด้วยออร่าสีเขียวนี้ ท่าทีของผู้เชี่ยวชาญบางคนที่นั่งอยู่ที่นั่นถึงกับท่าทีเปลี่ยนไป มีเสียงตกใจดังขึ้น นั่นมันศาสตร์โยระดับสูงของจวนฉี ศาสตร์แสงแห่งเพลิงระดับดำทมิฬขั้นต่ำงั้นเลย ฉีเย่เชี่ยวชาญศาสตร์แสงแห่งเพลิงแล้วหรือเนี่ย แย่แน่ สถานการณ์กำลังเลวร้ายสำหรับองค์ชายโจหยวน แม้ว่าศาสตร์แสงแห่งเพลิงจะเป็นระดับดำทมิฬขั้นต่ำ แต่พลังของมันก็ยังเหนือกว่าระดับดำทมิฬขั้นต่ำทั่วไปมากอยู่ดี ด้วยศาสตร์หยวนนี้ ฉีเย่แทบจะอยู่ยงคงกระพันท่ามกลางผู้ที่อยู่ต่ำกว่าสภาวะหล่อเลี้ยงพลัง เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่ 30 เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห ฉีเย่ จะใช้ท่าศาสตร์แสงแห่งเพลิงใช่ไหม <laughs> เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับไปติดตามรับฟังในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟังอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ